คณะกรรมการจะประเมินกับใส่ paper ตัวนี้นะคะ ที่ผู้เรียนคือมีครบองค์ประกอบทั้งหมดไหมนะคะ แล้วก็ข้อด้านล่างนี้นะคะท่านคณะกรรมการข้อเสนอแนะนะคะ อ่า
เป็น หน้าที่หนึ่งของเราซึ่งเป็นครูสังคมเนี่ยจะต้อง มาทำการ ประเมินหลักสูตรเพื่อปรับปรุงให้มัน ทันต่อ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ครูสังคมก็จะเป็นครูที่ ค่อนข้าง คล้องกับบริบทของห้องเรียน ของโรงเรียนนะครับก็จะเป็นหลักสูตรสถานศึกษา เราเรียกว่าหลักสูตร สถานศึกษา สร้อยตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับที่เท่าไหร่ ฉบับปรับปรุงปีไหนก็ว่าไป ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้าง ใช้มานานใช้มานานแล้วหลักสูตรห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆการถ่องแท้แล้วเนี่ย เราก็จะไม่สามารถ ไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้คือกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษามันก็จะแยกออกเป็นสาระย่อย นะครับในแต่ละสาระย่อยมันก็จะแบ่งเป็นมาตรฐานการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรของเราให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ให้มีความเหมาะสม เพื่อที่เราจะได้ นำไป พัฒนาผู้เรียนของเราให้เป็นผู้ที่ มี ลักษณะคุณลักษณะที่พึงประสงค์มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี
นะครับได้ทำการประเมินนะครับวันนี้
ไป แต่ละ
<laughs>